นั้นเมื่อมาบวช ชั่วเวลาเล็กน้อยนี่ก็ให้มองเห็นประชาธิปไตยของเด็กวัด ของชาววัด ประชาธิปไตยตาม กฎเกณฑ์แห่งวินัยของคณะสงฆ์ ของการปกครองสงฆ์ฝ่ายสงฆ์แท้ๆนะไม่ใช่ไม่ใช่สงฆ์ที่ที่ ที่ฝากอยู่กับชาวบ้านหรือฝากอยู่กับเรื่องของของบ้านเมืองสงฆ์แท้ๆตามวินัยแท้ๆมันก็มีความเป็นประชาธิปไตยมากเหลือเกินมากกว่าของชาวบ้านนะ จนกระทั่งถึงประชาธิปไตย ทำแบบของธรรมชาติเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ ทีนี้ที่มันจะควรติดไป สำหรับผู้ที่จะลาสิกขาออกไป มันควรจะเป็นประชาธิปไตย แบบของพุทธศาสนาเนี่ย ถ้าเผื่อไปมีอำนาจวาสนาหรืออะไรมันก็จะได้มีประโยชน์แก่คนอื่น ซึ่งสรุปความกันได้ว่า มันต้องเป็นคนปกติ ถือธรรมะเป็นหลัก ถ้ามันมีคนเหลือขอติดอยู่ในกลุ่มนั้นก็ต้องมีวิธีการตามที่บัญญัติกันขึ้นเนี่ย ขจัดคนชนิดนั้นออกไปจะได้ ไม่เข้ามา ทีนี้ที่เหลืออยู่เท่าไร ก็ต้อง ถือธรรมะเป็นใหญ่ไม่เอาประโยชน์ของตัว หรือประโยชน์ของพรรค เป็นใหญ่ ก็ต้องเชื่อฟัง ผู้เฒ่า การเชื่อฟังพระเถระผู้เฒ่านั้นเป็นพระพุทธานุญาตให้สงฆ์ กระทำ เพราะฉะนั้นมติของ ภิกษุแต่ละองค์มันจึงไปแนวเดียวกันหมด อย่างประชาธิปไตยชาวบ้านเขามีวุฒิสภา พอจะเทียบได้กันว่าพระสงฆ์ผู้เฒ่า เป็นที่ปรึกษา มันก็ ไม่สำเร็จประโยชน์ เพราะไม่มีอำนาจหรือว่ามีไม่มีใครเชื่อฟัง วุฒิสภาก็ไว้ล้อกันเล่น บางทีก็ไม่มีแม้จะมี สมาวุฒิสภามันก็เพื่อเพื่อจะไว้ล้อกันเล่นมากกว่า ก็ไม่เข้ารูปกับที่ว่าพระสงฆ์เรามี หลักที่ว่าเชื่อพระเถระ เชื่อฟังพระเถระ ที่ขนบธรรมเนียมประเพณี มันจะก็มีอยู่ส่วนหนึ่งซึ่งจะเป็นที่พึ่งได้ แต่ถ้าเขาเหยียบย่ำขนบธรรมเนียมประเพณีมันก็เลิกกัน ทุกวันนี้ในโลกนี้ในปัจจุบันนี้ขนบธรรมเนียมประเพณีกำลัง สลายไป ไม่ถูกหยิบขึ้นพิจารณา รักษาไว้ในฐานะเป็นอีกส่วนหนึ่ง สำหรับมนุษย์ จำเป็นแก่มนุษย์ คำว่าขนบธรรมเนียมประเพณีนี้กินความกว้างไปถึงวัฒนธรรมหรือว่าศีลธรรมในชั้นต่ำๆทั่วๆไป แม้แต่ประเพณี ที่ค่อนที่ดูแล้วค่อนข้างจะงมงาย แต่มันมีประโยชน์ที่ทำให้คนกลัวบาปกลัวกรรมนี่ก็ยัง ควรจะรักษาเอาไว้ เดี๋ยวนี้มันก็ถูกเลิกละไปหมด ประชาธิปไตยของชาวบ้านมันจึงเป็นประชาธิปไตยของกิเลส คือของคนที่มีความเห็นแก่ตัวรวมกันเป็นพรรคเป็นพวก รักษาประโยชน์ของ ตนหรือของพรรคของตน ซึ่งอย่างนี้มีไม่ได้ในประชาธิปไตยตามแบบแห่งพุทธศาสนา เมื่อพูดถึงประชาธิปไตยตามแบบแห่งพุทธศาสนา มันก็ต้องระบุชัดลงไป ไม่มีตัว กูไม่มีของกูชนิดที่จะมายื้อแย่ง สำหรับยึดถือสำหรับยื้อแย่ง ก็เห็นในความดีความจริงความถูกต้องความยุติธรรมมันเป็นหลัก ที่เรียกว่าธรรมาธิปไตย ล้มบุคคลทั้งหมดเลิกล้มบุคคลหมดเหลือแต่ตัวธรรมะ ถ้ามีบุคคลก็คือธรรมะนั่นแหละเป็นตัวบุคคล ธรรมะนั่นแหละคือตัวตนอย่าเอาบุคคลที่มีกิเลสมาเป็นตัวตน สิ่งต่างๆก็จะเป็นไปในรูปแบบของประชาธิปไตย ตามหลักแห่งพุทธศาสนาเอง แล้วผมก็เห็นว่าไม่ควรจะเรียกว่าประชาธิปไตย ควรจะเรียกว่า ธรรมาธิปไตย คืออย่างน้อยที่สุดก็จะเรียกว่าธรรมิกะประชาธิปไตย คือคนที่ประกอบไปด้วยธรรม ประกอบกันเข้าเป็นองค์อันหนึ่งก็เป็นองค์การอันหนึ่งสำหรับใช้อำนาจอย่างนี้ก็ได้ ประชาธิปไตยเฉยๆมันเป็นอันตรายที่สุด คืออาจจะเป็นประชาธิปไตยของคนบ้าคนบอคนเห็นแก่ตัวคน อะไรที่มันเป็น อันตราย ของมนุษย์นั่นเอง ประชาธิปไตยตามแบบแห่งพุทธศาสนา คืออย่างนี้ คือมีธรรมะเป็นหลัก เอาบุคคล ก็กิเลสของบุคคลหรือประโยชน์ของบุคคล ออกไปทิ้งเสีย นั้นเมื่อ เราบวช แล้วเราพยายามจะประพฤติ ตามระเบียบตามขนบธรรมเนียมตามวินัยตามธรรมะถึงที่สุดแล้วก็จะก็จะพบ จะพบว่าทุกแขนงทุกแง่ทุกมุมมันจะทำลายความเห็นแก่ตัวทั้งนั้น ขอให้ขยัน ประพฤติวัดปฏิบัติทั้งหลายของภิกษุนี่ นับตั้งแต่ว่าบิณฑบาตกวาดวัดทรงอาบัติทำวัดสวดมนต์อะไรก็ตามไปเรื่อยๆให้มันครบถ้วนมันจะพบไอ้สิ่งนี้ สิ่งที่ขจัด ความเห็นแก่ตัว เรียกเป็นบุคคลที่ สะอาดพอหรือเหมาะสมพอที่จะเป็น หน่วยหนึ่งของสมาชิก ของคณะสงฆ์ก็ได้ของมนุษย์ทั้งโลกก็ได้ที่จะสร้างสันติภาพ แล้วผมก็พูดเพียงเท่านี้ เพื่อให้เอา คำว่าประชาธิปไตยนี่ไปแยกแยะดู และไปเปรียบเทียบกันดู ในระหว่างประชาธิปไตยตามแบบของพุทธศาสนา กับประชาธิปไตยตามแบบของชาวบ้าน ทั่วทั้งโลก ที่กำลังวุ่นวายโกลาหลหนักขึ้นในเวลานี้ดูเองก็แล้วกัน ขอยุติ การบรรยายในวันนี้ ไว้เพียงเท่านี้